หา ลูกสาวของครูราม
ใช่
เธอรู้ไหมว่าครูรามน่ะจะมีลูกสาวสักกี่คนกันแน่
ไม่รู้สิ
เธอพูดอย่างนี้ พันสิงห์
ทำไม
เธอรักฉันเหรอ
ใช่ แผ่นดินนี้ไม่กลบหน้าเราเสียก่อนเราไม่เวียนที่จะพลากจากกัน
ค่ะและจะให้สัญญากับคุณให้คุณมีความหวังนะความตายเท่านั้นที่จะมาพรากจากเรานะคะ เราพูดกันสองคนนะ
ใช่
วันนี้เป็นวันที่เธอบอกรักฉันใช่ไหม
ใช่
ฉันคิดแล้วว่าเธอจะต้องรักฉัน
เธอรู้ได้ยังไง
สังเกตสายตาของคุณ
สังเกตใจตา <laughs> ลอยใจตาเป็นชาวบ้าน ใจตาเป็นชาวบ้านแต่ใจตากูไม่เป็นชาวบ้านเป็นเยียบตายกู พี่การเองเลยกู
ว่าแต่ว่า วันนี้ฉันอยากจะขออะไรเธอสักหน่อยได้ไหม
ขออะไรเลยคะ นะ ถ้าไม่ เป็นการเลยเถิดหรือสิ่งที่พอรัฐจะให้คุณได้ก็จะให้เธอทันทีค่ะจริงมากจริงสิคะ
น่ารักออกนะ สิ่งที่ฉันจะขอเธอวันนี้ ฉันจะขอจูบแก้มเธอสักหน่อยได้ไหม
อะไรก็ไม่รู้
แดงแดงแดง หน้าแดงเมื่อกับจุ่มปัวยาวันเดี๋ยว ร้อยจริงแต่
เธอเป็นผู้ชาย
เธอเป็นผู้หญิง
ฉันเป็นฝ่ายเสียหาย
เสียหายอะไรกันคนรักกันนี่นา
ทำไมจะไม่เสียหายเธอเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่ฉันเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
ในโลกของความรักไม่มีคำว่าเสียเปรียบแล้วก็ได้เปรียบนะจะบอกให้
เธอจูบฉันเธอรู้มาฉันจะต้องเสียแก้มให้แก่เธอ
อ้าวแล้วฉันน่ะไม่เสียจมูกให้แก่เธอด้วยเหรอ
อ๋อจะลาดกินแล้วจะลาดกินแล้ว เอามันเก่งมาเลย
แต่เธอต้องสัญญานะคะ
สัญญาอะไร
เธอจะต้องจูบฉันเบาๆ
เบาที่สุดฉันจะถนอมแก้มเธอเอาไว้ไม่ ให้เป็น ฟกช้ำว่าอย่างนั้นอ่ะนะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเรียนเชิญค่ะ
อ๋อ หายบ้าจังหวะเลย อ๋อก็รักกันพนันหน่อยดงเช้า อ๋อไม่เลยจังเราเหล็กจีบนู่นเหล็กจะไม่มาว่าจีบยิงเหมือนต้องแย่งนู่นเลยไปแย่งตายตุ้นหยุดบอมโต๊ะก็พอมันพอมันสัตว์กับลูกควานไหนวะน่ะ
เอาสิคะเบาๆนะ
ครับ
ไอ้ยา
เป็นไงบ้าง
กำลังคุณมีแค่นั้นเหรอ
มีอีก
เบาเกินไปให้หนักกว่านี้อีกหน่อยสิ
ถ้าอย่างนั้นก็หนักหน่อย เป็นไง
ใช้ได้ค่ะ
หนักอีกนิดดีไหม
ก็เอาค่ะลองดูอีกครั้ง
ไอ้ยะร้อยบาเลย ดังมันปลีกรถนะเลย
ทีนี้ ฉันจะขอจูบ แบบฝรั่ง
จูบแบบไหนแบบฝรั่ง
ดูดปากนะสิ
แกก็แล้วแกก็แล้วอย่าปลอมแต่เดี๋ยวโมยิ่งกบลิ้นด้วนนะไม่เลย
แต่ฉันไม่เคยอ่ะ
ไม่เกลื่อนออกนะ ไม่เกลื่อนออกใจยาบวนปากคริสตัล
เธอจะทำอะไรฉันอ่ะ
เธอนานิดเดียวนะ
โอ้ยตายแล้วผันสิง อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อย่าไม่ได้อีเวนตายกูดานี้มึง มีอารมณ์แล้วมีอารมณ์แล้วตายกูอีเวน มานี่ นะมาจะดีๆพูดง่ายๆจะได้โตเร็วๆ มาถึงไม่พูดปลำดำเร่ง มือซ้ายกำมือขวาเควกปากดูดนุ่ม ไม่วางเลยร่างกายกูมันก็มาตั้งไม่มีประโยชน์กันเลยไหม
ใส่อยู่นี่
ใจเธอไม่ว่า
ว่าเปรีย
ว่าเบาเกินไป
เบาเปรียจูเปื่อนก็มันนี่ฮะไอ้ยะ
มุกเปรตอะไรแกงมันตันควาน แกมพี่อะไรจัดแกงมันดันเสียง แต่อย่างนั้นก็ดูดปากเลย เรียบร้อย ชอบปากกับเปือนต้องเลือกตัวที่โครงมุกยาวๆกัดกันไปตึงนัวตึงโด่งแล้วก็เลือด ปลำกันไปปลำกันมาเดี๋ยวจะลงมาอยู่ตองขวดทั้งหมด อยู่ตองขวดบัตรไม่รุดหายแต่เจ็บตัวนึงพุทธชี้ไหลปลองบางคนเดียน พอพุทธชี้ไหลปลองบัตรลุด มานั่งเน่งอยู่พักหนึ่ง ใส่ยะคะเหม็นปากมาสิ แต่ฉันใส่ยาซี่ควันนะเหม็นปากกูเองเนี่ย พาไปพาพนันไป ไปไหนคะหน่วมชะละเมา
พูดบ้าบ้า เฮ้ย แม่เอ้ยแม่ ไอ้หนูนุ้ย ไอ้หนูนุ้ย ห้าไก่ไก่กูรักรังเลย ห้าไก่ไก่กูรังเลย แม่เอ้ยแม่ แม่เอ้ยแม่ ชาติมัดแรงแล้วเดี๋ยวนะมาแล้วเถอะ โอ้ปันเปลือหนูนุ้ยจะมาข้าฮักมา โอ้ได้เมียนี่ข้าฮัก แม่เอ้ยแม่ตากันเรื่องเรื่องขวาเรื่องเรื่องเลยโชว์นี่ นิกย้อยดังเพ่เดินไม่ไกลรอดปั่นเปลือตีนลังปลาไม่ดุดตีนหน้าเดียวซอยอะไร โอ้ยว่าเขาอ่อนไปแล้ว ได้เมียวันเดียวเหยียดผมเหยียดวัวเขาเงี้ยว่าข้าอ่อนไปแล้ว อย่าดูโทกพี่น้องเออผู้หญิงประเภทแม่ อย่าดูโทกเดี๋ยวแหละ เห็นโมยิ่งเดินมาห้าคนนึกในใจว่าย้อยแม้แต่ห้าคน โทกกับคนเดียวเหยียดผมเหยียดไม้เริ่มแตกเลือดเข้าไป ไม่แล้วเอือนมันเหนียวเรียนถ้วยเตียห้าแล้วกูเทียน อะไรปองคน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 ทำใจรักเลยเชียวนี่ เพื่อเจ๋ง มันเพื่อแต่มาปลาข้าวมากินยางมา โอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้นุ่นเออกู ตามได้ เซ่ เซ่วันเนี่ยว่าโอ้ ด้านที่เซ่หยัดผมหยัดออกลม ลาบแล้วไม่เอาแล้วกูนี่นั่นไม่ไหวแล้วไอ้นุ่นเออ
พันสิงห์นี่เธอ อย่าลืมสัญญานะคะ
ไม่ลืมหรอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไว้วันนี้ก็ขอให้เธอนะจดจำไว้ฉันพูดความจริงทั้งนั้น รัชนี
อุ๊ยตายแล้วพันสิงห์
ทำไม
พ่อมาแล้ว
ฮะ พ่อเธอมาแล้วเหรอ
ค่ะ
อ้าวฉันติดอยู่ในห้องเนี่ยจะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่รู้สิ
รัฐ
ค่ะ พ่อมีอะไรเลยคะ
เปิดประตูให้พ่อหน่อยลูก เปิดประตูให้พ่อหน่อย
เดี๋ยวค่ะรัฐกำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ
เห็นไหม
เพราะความรักแท้ๆแม้แต่พ่อของตัวเองก็ยังโกหกได้ฉันไม่เคยโกหกพ่อนะเนี่ย
เห็นใจไปแล้วล่ะ เปิดประตูให้พ่อหน่อย
นะรัฐกำลังอาบน้ำอยู่ค่ะพ่อนะ
แล้วจะทำยังไงจะสารภาพกับท่านตรงๆดีไหมท่านคงจะไม่เกลียดหรือบางทีท่านอาจจะไม่โกรธก็ได้เพราะเรากล้ารับความจริงเนี่ย
ท่านอาจจะไม่เกลียดและก็อาจจะไม่โกรธแต่เธอจะเสียค่านิยมนี้สิ
แล้วจะทำยังไงเล่าเนี่ยหน้าต่างสูงขนาดนี้เธอกล้ากระโดดไหมไหน ขอให้รัฐสั่งมาเถอะฉันจะทำตามนิ้วชี้ของรัฐทุกอย่างเลยเชียว
แต่กระโดดหน้าต่างนะ
เอากระโดดก็กระโดด เมื่อไหร่จะได้พบกันอีก
อีก7 วันค่ะ
7 วันเหมือน7 ปี
ถ้าอย่างนั้นวันพรุ่งนี้
พบกันที่ไหน
ใต้ต้นจามจุรีหลังบ้าน
โอเคถ้างั้นพรุ่งนี้มาพบกันเอาฉันจะ กระโดดหน้าต่างเลยถึงแม้มันจะสูงอย่างไรก็จะพยายามให้จนได้นะ ฉันลาก่อนนะ
เอามองไปทางโน้นสิอย่ามองรัฐจะตกลงไปนะจันตราย
รัฐ ขลาก่อนนะรัฐ อย่าลืมวันพรุ่งนี้พบกัน bye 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 bye
โอ้ยพันสิงห์ ไม่ทราบเจ็บหรือเปล่า พันสิงห์
รัชนี
พันสิงห์รัชนี bye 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 พ่ออาบน้ำเสร็จแล้วค่ะพ่อ เอ๊ะพ่อ รู้สึกว่ามีหยดน้ำใสๆล้นมาจากเบ้าตาของพ่อเนี่ยพ่อเป็นอะไรเหรอคะพ่อมีความทุกข์อะไรเหรอคะบอกรักสิคะ
นี่รัฐวันนี้พ่อได้ไปที่จวนของพญาโยธิน
ไปทำไมที่นั่น
ท่านมีคำสั่งให้พ่อไปที่นั่นแล้วก็พูดคุยกันว่ารัฐเนี่ยเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวแล้วแล้วลูกชายของท่านก็คือพันธุมาก็โตเป็นหนุ่มขึ้นมาแล้ว
เอ๊ะทำไมล่ะพ่อ
ท่านบอกว่า อยากที่จะขอรัฐให้เป็นคู่แต่งงานของพันธุมา
ท่านพญาโยธินจะขอรักให้เป็นคู่แต่งงานของไอ้พันธุมา
ใช่
แต่ไอ้พันธุมานี่นะพ่อมันเป็นพลานล่าผู้หญิงเพราะอย่าลืมว่าผู้หญิงในด่านผาภูมิเนี่ยกี่ร้อยกี่พันคนแล้ว ที่มันลิ้มชิมรสแล้วมันก็เฉดหัวกลับมานั่งน้ำตาเช็ดเข่าอยู่เนี่ยพ่อ ลูกไม่ต้องการค่ะพ่อ
แต่ลูกจำเป็นที่จะต้องแต่งงานกับเขาเพราะถ้าเธอไม่แต่งงานกับเขาแล้วก็หมายความว่าพญาโยธินนั้น จะทำฎีกากล่าวถวายบังคมทูลต่อพระเจ้ากรุงอมรินทร์หาว่าการที่เราส่งสุมกำลัง ฝึกวิทยายุทธเพลงดาบไปกับหนุ่มสาวชาวด่านผาภูมิเนี่ย เราเตรียมการที่จะกบฏนะ เมื่อเราเตรียมการที่จะกบฏที่นี้โทษฐานของการกบฏเราจะต้องถูกประหารชีวิต7ชั่วโคตร อีก7 วันพ่อ จะมารับคำตอบจากเธอนะทำเพื่อพ่อก็แล้วกัน
แต่
นี่รัฐ
ค่ะ
บอกพ่อตรงๆเธอรักใครอยู่บ้าง
ลูกรักพันสิงห์เขาค่ะ
โอ้พ่อก็รักเขาด้วยเด็กคนนี้เป็นคนดีมากแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่อย่าไปคิดถึงเขาเลยนะคิดถึงพ่อให้มากก็แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องตายเนี่ย
ค่ะอีก7 วันแล้วจะตัดสินใจแล้วจะให้คำตอบต่อพ่อ
เอาเถอะพ่อจะคอยจนถึงเวลานั้น เราสวรรค์ทราบและบาปสร้างมาปางหลัง แล้วมาหมดความหวังอนาคต หรือที่สดใส โลกนี้จะทรมานนานเท่าไร วิมานใจ ตั้งทลายสลายลง ทำความรักคือยาพิษ หน้าเพื่อนยิ่งหน้าที่พิษพลาด แล้วชีวิตอาจจะหยับยุยเป็นฟุ้ยพอง ต้องโศกเศร้าสมศพสลับลงจะตั้งห้องรัชนีอายามที่ครวน และจะตั้งห้องรัชนี ยามที่ครวน ที่จวนของพญาโยธินพิทักษ์เขต ปลัดเมืองด่านผาภูมิ วันนี้ก็มีหนึ่งฤทัย ซึ่งเป็นลูกสาว ของพญาโยธินพร้อมด้วยพันธุมา ลูกชาย ผู้เป็นพี่ของ หนึ่งฤทัย ก็ได้เข้ามา ฟังพญาโยธินที่จะปรึกษาหารือกัน เขาจะปรึกษาหารือกันเรื่องอะไรก็ติดตามหาความเข้าใจกันต่อ ขอเชิญครับ มนุษย์เราได้อาศัยอยู่ในโลกกว้าง ควรจะสร้างความไม่ไล่ส่วน อาทิทางนักเลงเราจะต้องเก่งพอควร และจึงประมวลอิทธิพลขึ้นให้คนกลัว ตลอดทั้งสมบัติอเดพัสถาน แล้วจ้างคนผ่านไว้มากมายที่ชายหัว ถ้าเรามีเงินทอง และเราไม่ต้องกลัว ถึงทำชั่วเราก็ยังออเดหนังสบาย การเราขอรับฉันมันก็สะดวก มีพรรคพวกแล้วก้าวหน้าเรากล้าท้ากฎหมาย คนใจซื่อมือสะอาดแล้วจะขาดความสบาย ต้นเดือนได้แล้วปลายเดือนหมดแล้วมันจะลดราคา นี่พันธุมาแล้วก็หนึ่ง ฤทัยลูกของพ่อทั้งสองคนพ่อคิดว่าคนเราเนี่ยชั่วเมืองผีแต่ขอให้มันดีเมืองคนก็แล้วกันนะ หลังจากที่พ่อได้ดำรงตำแหน่ง เป็น ปลัดเมืองหรือเจ้าเมืองด่านผาภูมิเนี่ยนะก็ทำให้ฐานะหรือความมั่นคงของครอบครัวเราเนี่ย เปลี่ยนจาก หน้ามือเป็นหลังมือไปซะแล้วเดี๋ยวนี้เราร่ำรวย ขึ้นอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยเนี่ยนะ เจ้ารู้หรือเปล่าหนึ่งฤทัยว่าสร้อยไข่มุกเส้นนี้ที่พ่อซื้อให้เจ้านะราคามันสักเท่าไหร่
ไม่ทราบค่ะ
ราคามันเรือนแสนนะก็จะบอกให้
หรือคะพ่อ แต่พ่อรู้หรือเปล่า
ทำไม
การที่พ่อนะมีเงินมีทองมากมายก่ายกองอย่างนี้ เพราะพ่อนะพยายามที่จะคอร์รัปชันเบียดบังเอาภาษีอากร จาก ประชาชนชาวด่านผาภูมิเนี่ย พ่อก็พยายามที่จะเบียดบังภาษีเหล่านั้นเอาไว้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งไปยังเมืองหลวงอีกครึ่งหนึ่ง
ก็พ่อมีวิธีการของพ่อเนี่ยมีเทคนิควิธีในการที่ จะเอาเงินเหล่านี้หรือยักยอกเอาเงินเหล่านี้มาเป็นสมบัติของตัวเองนะมันเป็นความสามารถของพ่อหรือความสามารถเฉพาะตัวของพ่อเนี่ยเมื่อมีโอกาสแล้วก็จงพยายามที่จะฉวยโอกาสเอาไว้บ้าง คนเราเนี่ย ที่เกิดมา ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยบางคนน่ะ โอกาสไม่เคยเปิดให้เลยเพราะฉะนั้นในบางครั้งเมื่อโอกาสมันเปิดแล้วเราจะต้องเป็นนักฉวยโอกาสเอาไว้บ้างนะ คอร์รัปชันมันก็มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละนะอย่าไปคิดอะไรมากนะ
แต่การที่มีอะไรมากมายก่ายกองหรือฟุ้งเฟ้อเกินไปเนี่ยมันก็รู้สึกเซ็งๆเหมือนกันนะพ่อ
เซ็งๆยังไง
มันอย่างเวลานี้หนึ่งฤทัยกำลังนั่งอยู่ในกองเงินกองทองเป็นลูกสาวของท่านพญาโยธินผู้มั่งคั่งเนี่ย มันรู้สึกเบื่อเงินหรืออะไรชอบคนเนี่ย
ไหนเธอว่ายังไงนะ
รู้สึกเบื่อเงินค่ะพ่อ
เบื่อเงิน
ค่ะ
<laughs> มีคนก็ต้องการเงินด้วยกันทั้งนั้นแต่ลูกสาวของพญาโยธินพิทักษ์เขตเบื่อเงินเหรอเนี่ย
ค่ะ
เอาเถอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในด่านผาภูมิเนี่ยคนยากจนคนแค้นหาเช้ากินค่ำเนี่ยแหมมากเหลือเกินนะสิ่งที่ลูกเกลียดที่สุดพ่อรู้ไหมลูกเกลียดอะไร
ก็ไม่ทราบ
ลูกเกลียดสังคมของคนจน เดินไปไหนมาไหนแต่ละครั้งเจอคนยากคนจนแล้วก็ รู้สึกว่าคลื่นไส้นะมันอยากจะอาเจียนออกมาเลยนะเป็นการขัดโชคขัดลาภยังไงก็ไม่รู้เนี่ยพ่อ
อย่าไปเกลียดเขาคนจนก็มีส่วนเหมือนกันที่จะทำให้เราร่ำรวยขึ้นมานะถ้ามีแต่คนรวยไม่มีคนจนก็แสดงว่าไม่มีคนรวยเลยไอ้คนจนเนี่ยแหละมันคือเครื่องวัดของคนรวยนะมันยิ่งจนลงไปเท่าไหร่เราก็ยิ่งรวยสูงขึ้นเท่านั้นนะ มันกลับกันเนี่ยลูกนะไอ้ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ย มันก็ห่างกันไปทุกวันทีเดียว
ค่ะ
เกลียดสังคมของคนจนเหรอเนี่ยหนึ่ง
ค่ะหนึ่งไม่ชอบเลยค่ะพี่พันธุมานะ สิ่งที่ หนึ่งใฝ่ฝันมาตั้งแต่เล็ก
ๆจะใฝ่ฝันอะไรใฝ่ฝันอะไรบอกพี่สิน้อง
ๆหนึ่งอยากที่จะเป็นสาวชาววัง
โอ้โหขนาดนั้นเชียวเนี่ยอยากจะเป็นสาวชาววัง
ค่ะ
<laughs> เอาเถอะ เมื่อเป็นความประสงค์ของลูกพ่อก็พยายามที่จะช่วยเหลือแต่การเป็นสาวชาววังนั้น เราจะต้องมีกิริยามารยาทที่เพียบพร้อมสมเป็นกุลสตรีนะอย่าลืมว่าชาววังเขาพูด เบาๆเขาพูดกันแต่เพียงได้ยินนะอย่างหนึ่งหรือไทยเนี่ย นิสัยของเจ้าพ่อคิดว่าคงยังไม่พร้อมที่จะเป็นสาวชาววังนะเมื่อเธอมีความประสงค์อย่างนั้นพ่อก็จะ ส่งตัวเธอไปยังศูนย์วัฒนธรรม
ส่งไปทำไมฮะพ่อ
ส่งไปอบรมบ่มนิสัยที่ลาดบัวหลวงเพราะที่นั่นน่ะ ท่านขุนพงศวรรค์ก็เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับพ่อนะก็เป็น ผู้บริหาร หรือเป็น ผู้อำนวยการ ศูนย์วัฒนธรรมอยู่ที่นั่นนะ เมื่อผ่านการอบรมที่นั่นมีหนังสือรับรองจากศูนย์วัฒนธรรมเธอก็พร้อมที่จะเป็นสาวชาววังได้โดยไม่ขัดเขินเพราะมีพ่อเนี่ยเป็นกำลังสำคัญ นะที่จะช่วยเหลือเธอเพราะเข้าถึงพระเจ้ากรุงอมรินทร์อยู่แล้วปะเหมาะเพราะดีอาจจะ ได้แต่งตั้งเป็นรัฐทายาทซะเลยเพราะเดี๋ยวนี้พระเจ้ากรุงอมรินทร์นั้นก็ไม่มีราชโอรสหรือไม่มีราชธิดาในลูก
ค่ะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
แล้วลูก จะตัดสินใจไปเมื่อไหร่หรือจะตกลงใจไปเมื่อไหร่หรือจะพร้อมไปเมื่อไหร่
วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้
อ้าวถ้าอย่างนั้นพอจะเขียนจดหมายให้เจ้าไปนะ หนึ่งฉบับนี่เอาจดหมายนี้ไปนะส่งให้ไป ท่านขุนพงศวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
ถ้าอย่างนั้น จะขอกราบลาพ่อเดี๋ยวนี้พร้อมด้วยพี่พันธุมาด้วย สำหรับการแต่งงานของพี่นะ ถ้าหนึ่งมีเวลาแล้วก็หนึ่งก็จะมาในงานของพี่เพื่อจะอวยพรนะ
ไม่เป็นไรนะก็ขอให้อย่าได้คิดอะไรให้มากนะไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้หรอกขอให้เธอนะ พยายาม ทำให้สำเร็จและสิ่งที่เธอต้องการนั้นก็จะได้ตามความประสงค์ของเธอ
ขอบคุณมากครับพี่ เราจะต้องขอลาพ่อไปก่อน
ไปเถอะลูกขอเจ้าน่ะเดินทางด้วยความปลอดภัยนะลูกนะ
ค่ะ
นำจดหมายจากบิดา ลาเลยลวงมุงสุลาดบัวลวงไม่เลวเลย ยังเหลือแต่พอลูกสองตองอะไร เมื่อคิดไป แล้วถึงชมกัลยา สำหรับเรื่องการแต่งงานของเจ้ากับ รัชนีนั้นก็คงไม่มีปัญหาเพราะเมื่อวานนี้ท่านครูรามก็ได้มา พบพ่อตามคำสั่งแล้วนะพ่อได้ยื่นข้อเสนอที่เขาปฏิเสธไม่ได้ไปแล้วถ้าหากว่าเขาปฏิเสธหรือ ด้วยเหตุผล ประการหนึ่งประการใดที่ทำให้รัชนีนั้นบายเบียง นะไม่แต่งงานกับเธอหมายความว่าพ่อจะทำฎีกากราบถวายบังคมทูลพระเจ้ากรุงอมรินทร์หาว่าการที่ ท่านครูรามนั้นส่องสมกำลังเนี่ย เพื่อเตรียมการกบฏทีนี้โทษฐานการกบฏก็หมายความว่าจะต้องถูกประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร ก็อย่างนั้นก็เสร็จเราที่พ่อก็แน่นอน นะ แต่หลังจากที่เจ้าแต่งงานแล้วพอมีเรื่องที่จะพูดกับเจ้าอีกเรื่องหนึ่งพอมีอะไรเลยครับ นะ พ่ออยากที่จะมีแม่ใหม่ให้กับพวกเจ้าสักคน อ๋อ พ่ออยากจะมีเมียด้วยเหรอเนี่ยใช่นะแท้ที่จริงพ่อจะเอาซะที่ตั้งแต่ ตอนที่แม่ของเจ้าตายใหม่ๆก็ยังได้แต่ตอนนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็ยังเล็กๆอยู่พ่อกลัวว่าจะให้ความอบอุ่นกับลูกๆเนี่ยไม่เพียงพอนะแต่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ไม่เห็นที่จะแปลกอะไรนะเอาแต่พ่อเมื่อพ่อคิดว่าพอมีความสุขอะไรก็เป็น ผมก็ไม่อยากที่จะคัดค้านหรือท้วงติงเพราะถือว่าเป็นยา อายุวัฒนะของพ่อนะเมื่อ พอสบายใจแล้วร่างกายของพ่อก็จะ สบายตามไปด้วยนะ พอจะได้มีอายุยืนยาวนานนี่ต่อไปก็ใช่ ว่าแต่ว่าพ่อน่ะมีเป้าแล้วหรือยังเป้าอะไรนะผู้หญิงที่ พ่อได้หมายมั่นปั้นมือเอาไว้นะที่จะเป็นแม่เลี้ยงให้กับพวกเรา ผู้หญิงที่พ่อรักที่สุดในขณะนี้เราก็คิดว่า พร้อมที่จะเป็นแม่เลี้ยงพวกเธอได้ก็คือนางอุมา นางอุมาไหนอ่ะ